กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
สวัสดีพี่น้องจ๋า
สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีพี่น้องจ๋าวันนี้ฉันมาร้องกุนซ่อนกุน
กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน การเล่นเขาทำอย่างไร การเล่นเขาทำอย่างไรขอเชิญกล่าวไขเถอะนะพ่อคุณ
ได้เลยจ้า
กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน ชายหญิงมายืนร้องกัน ชายหญิงมายืนร้องกันปรบมือไม่ทันร้องกุนซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
เพื่ออนุรักษ์เพลงพื้นบ้าน
ได้เลยจ้า
เพื่ออนุรักษ์เพลงพื้นบ้านเรามาช่วยสืบสานคำจูน
ได้เลยจ้า
กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
พี่เป็นหนุ่มมาจากแดนไกล พี่เป็นหนุ่มมาจากแดนไกลแล้วมาบ้านขวัญใจไหมแม่คุณ
อ้าวกุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
พี่มาดีก็ไม่เป็นไร
พี่มาดีอยู่แล้ว
พี่มาดีก็ไม่เป็นไรคอยพูดจริงใจนะพ่อคุณ
กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
บ้านน้องก็ลืมมานานบ้านน้องก็ลืมมานานว่าเล่นเพลงพื้นบ้านจริงหรือแม่คุณ
อ้าวกุนซ่อนกุ กุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
พูดไปจะว่ายกตนพูดไปจะว่ายกตนเล่นได้ทุกคนทั้งหมู่บ้านเลยคุณ
จริงเหรอจ๊ะ
กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
แล้วน้องจ๋าเขาเล่นเมื่อใด แล้วน้องจ๋าเขาเล่นเมื่อใดช่วยเล่าค้านใครบอกให้พี่เอาบุญ
เอากุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
เขาเล่นวันตรุษสงกรานต์เขาเล่นวันตรุษสงกรานต์งานเทศกาลไงเล่าพ่อคุณ
โอ้ อย่างนี้นี่เอง
กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
งั้นพี่ไปเที่ยวได้ไหม
ได้จ้า
งั้นพี่ไปเที่ยวได้ไหมพี่ชักชอบใจคนเราแล้วคุณ
กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
อย่ามาทำเจ้าชู้ปากหวานอย่ามาทำเจ้าชู้ปากหวานลูกเมียทางบ้านจะชุนละมุน
จะกุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
การเล่นมีอะไรบ้างการเล่นมีอะไรบ้างพ่อแม่ร้อยฉันบอกให้หน่อยเอาบุญ
เอ้ากุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
เขาเล่นลูกช่วงจักรยาเขาเล่นลูกช่วงจักรยาหนุ่มสาวพากันเยอะหกล้ม
กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
แล้วเล่นกันต่ออีกไหม
เจ
แล้วเล่นกันต่ออีกไหมฉันชักชอบใจสนุกมากแม่คุณ
เอ้ากุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
เขาเล่นนางดงนางตา เขาเล่นนางดงนางตาเล่นสู้สู้กันเลยตีนะคุณ
กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
ทำไมเขาต้องไล่ตี ทำไมเขาต้องไล่ตีแล้วเขาวิ่งหนีไปไหนแม่คุณ
กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
บางคนวิ่งเข้ากอไผ่บางคนวิ่งเข้ากอไผ่วิ่งขึ้นยอดไม้สนุกมากนะคุณ
กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
งั้นพี่จะคว้ามือนะ งั้นพี่จะคว้ามือนะกระโดดเข้ากองฟางเลยนะแม่คุณ
อ้าวกุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
พี่คงจะคิดไม่ซื่อ พี่คงจะคิดไม่ซื่อมาคว้าข้อมือฉันถือมานะคุณ
กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุนเพลงนวดข้าวน้องร้องได้ไหม เพลงนวดข้าวน้องร้องได้ไหมเพลงพวงมาลัยร้องได้ไหมแม่คุณ กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
ในนิทานน้องร้องได้เพราะ
ไหนฟังหน่อยสิจ้า
ในนิทานน้องร้องได้เพราะ
เพราะจังเลยจ้า
ร้องกล่อมนอนก็ได้นะคุณ
ดีเลยจ้ากุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน พี่อยากจะขอนอนเปล พี่อยากจะขอนอนเปลลองโอละเหไปเลยนะแม่คุณ กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน
ได้เลยที่ต้องแก้ผ้า
ไม่เอาจ้า
ได้เลยที่ต้องแก้ผ้า
จะดีหรือจ้า
แล้วเอาแต่ข้าเหมือนเด็กนะพ่อคุณ
ไม่เอาจ้า กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุนอุ้ยไม่เอาพี่กลัวหมากัด
ทำไมจ๊ะ
ไม่เอาพี่กลัวหมากัดกลัวหมามาฟัดของสืบสกุล
กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน สวัสดีทุกท่านที่มา สวัสดีทุกท่านที่มาเพราะหมดเวลาต้องกราบลาแล้วคุณ กุนซ่อนกุ
นสาละเลซ่อนกุน กุนซ่อนกุนสาละเลซ่อนกุน ขอยกมือขึ้นวันทาขอยกมือขึ้นวันทา พร้อมโบกมือลา ขอบคุณขอบคุณ
หนุ่มสาวสมัยก่อนจะได้มีโอกาสในการใกล้ชิดกันเขาไม่มีโซเชียลครับ เขามีเพลงกุ่นซ่อนกุ่นแบบนี้แหละ ภูมิใจพ่อครูแม่ครูยิ้มตั้งแต่ บทแรกจนถึงบทสุดท้ายนี่คือโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี และโอกาสนี้นะครับขออนุญาต
ค่ะการแสดงเพลงพื้นบ้านกุ่นซ่อนกุนที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ เป็นผลงานของพวกเราจากนักเรียนโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีค่ะ โดยชมรมนาฏศิลป์ไทยและดนตรีไทยค่ะ สร้างสรรค์โดยมีการยังคงเอกลักษณ์เดิมไว้ แต่ว่า เพิ่มเติมสีสันการร่ายรำเครื่องแต่งกายค่ะ เพิ่มเข้ามา เพื่อให้สอดคล้องกับบรรยากาศ ความสนุกสนานรื่นเริงในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ค่ะก็ ดิฉันนะคะเป็นตัวแทนของเยาวชนรุ่นใหม่ ที่ตระหนักถึงคุณค่าทางมรดกของวัฒนธรรมไทย ในวันนี้ดิฉันแล้วก็เพื่อนๆน้องๆทุกคนก็ มีความรู้สึกดีใจอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้มาแสดงเพลงพื้นบ้านกุ่นซ่อนกุนนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ ดั้งเดิมของเรามาของจังหวัดพิษณุโลกเลยนะคะ ก็ วันนี้มาสืบทอดไปยังเยาวชนรุ่นหลังค่ะ แล้วก็จะร่วมกันเนี่ยเผยแพร่ให้ดังก้องไปไกลทั่วโลกเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับนี่คือความรู้สึกของนักแสดงนำนะฮะกุ่นซ่อนกุนจากโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี นะครับนี่คือหนุ่มสาว